สวีดัสสวัสดี FC ทั้งหลายแหล่ครับผม อยู่กับผมบ่าวมาร์ควัยรุ่นชอบตำในนามมาร์คออนทัวร์ มื้อนี้พามากินของส้ม เนี่ย ของส้ม บักข่อครับ ของเปรี้ยว พามากินของเปรี้ยวครับผม ซิมเบิ่งกัน มันสิแซ่บบ่ ส้ม ก็หาส้มแท้ บ่ส้มเขาบ่เอิ้นบักข่อเนาะ ส้มกว่านี้บักนาว รับชมอยู่จังหวัดใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม โดนๆเฮ็ดคลิปกินเทื่อหนึ่ง บ่ขี้แตกมื้อนี้ มื้อหน้าขี้แตกคือเก่า มาครับ กินของส้มนำกัน ไป ส้มทั้งแซ่บ แซ่บหลาย มาแซ่บๆ เหมือนกันครับผม โดนๆเฮ็ดคลิปกิน ต่อจากนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งดูๆครับผม บางคนก็ถามหาเฮ็ดคลิปกิน บางคนก็บอกเฮ็ดคำคมลง จักสิเฮ็ดอิหยังให้เบิ่ง โอ้ย โอ้ย ส้ม แซ่บบ่มีหม่องติ มื้อนี้บ่ขี้แก่น มื้อหน้าขี้แก่นคือเก่า คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับผม วาจาใดบ่สุภาพ คำว่าใดบ่ดี ขอโทษขออภัย FC ไว้หลายครับผม จังคือเก่าแหละครับผม อีเยอะ